ต่อไปนี้เป็นข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ในกรณีที่มีการแชร์คลิปท่าบริหารสมองเลือดไม่พอ เวียนหัว ปวดหัว ปวดเมื่อยไหล่ ทำไงดี สอนท่าออกกำลังแก้สองอย่าง
หืม ชัวร์เหรอ
ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทสอบถามกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่สถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์ ท่าที่เขาแชร์นี้ใช้บริหารสมองเลือดไม่พอได้จริงไหมครับ
ไม่จริงนะฮะถ้าดูจากในคลิปนะครับผมเข้าใจว่าในภาพลักษณะมันจะเหมือนกันปั๊มเลือดจากร่างกายขึ้นไปเลี้ยงที่บริเวณส่วนหัวนะครับการกระทำส่วนนี้จริงๆไม่มีประโยชน์อะไรนะครับเพราะว่ามันไม่ช่วยในการบีบเส้นเลือดหรือว่าไม่ช่วยในการปั๊มเส้นเลือดไปเลี้ยงสมองเพิ่มเติมแต่อย่างใดเพราะว่าส่วนของหลอดเลือดสมองเนี่ยมันอยู่ข้างในลึกไปอีกทีหนึ่ง
แล้วที่เขาบอกว่าช่วยแก้อาการปวดหัวและเวียนหัวล่ะครับ
ไม่จริงครับอาการเวียนหัวเนี่ยนะครับมีสาเหตุหลักๆสำคัญสองอย่างนะครับคือหนึ่งเวียนหัวที่เกิดจากโรคในสมองโดยตรงกับสองคือเวียนหัวที่เกิดจากสาเหตุจากโรคนอกสมองนะครับโรคนอกสมองเนี่ยเป็นสาเหตุของเวียนหัวสำคัญที่เจอมากที่สุดเช่นอาจจะเป็นโรคที่สัมพันธ์กับประสาทหูเช่นมีภาวะน้ำในหูไม่เท่ากันหรือว่ามีภาวะหินปูนเคลื่อนผิดปกติในประสาทหูนะครับจะเป็นส่วนใหญ่ที่สุดที่จะเจอในกลุ่มโรคเวียนหัวนะครับสาเหตุโรคเวียนหัวที่เกิดจากภาวะในสมองเช่นเลือดออกในสมองเส้นเลือดสมองตีบเนื้องอกในสมองหรือว่ามีการอักเสบในสมองอื่นๆเนี่ยเป็นสาเหตุที่พบน้อยกว่านะครับและมักจะมีอาการร่วมที่สามารถสังเกตได้อื่นๆเช่นอาการอ่อนแรงปากเบี้ยวพูดไม่ชัดนะครับหรือว่าอาการเวียนหัวเนี่ยมักจะมีอาการรุนแรงร่วมกับภาวะเดินเซหรือว่ามีการเคลื่อนไหวผิดปกติด้วยนะครับแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับการออกกำลังเพื่อทำกายบริหารสองท่าตามในภาพไม่ช่วยลดเลยทั้งอาการเวียนหัวที่เกิดจากโรคในสมองโดยตรงหรือว่าอาการเวียนหัวที่เกิดจากโรคจากประสาทหูนะครับ
ท่านี้ช่วยเรื่องอาการปวดเมื่อยไหล่ได้ไหมครับ
จากในรูปเนี่ยอาจจะสังเกตได้ว่าเขาขยับเคลื่อนไหวเนี่ยค่อนข้างเร็วนิดนึงในกรณีที่เรามีการทำเคลื่อนไหวรวดเร็วมากเกินไปเนี่ยนอกจากอาจจะไม่ได้ประโยชน์ในแง่เรื่องลดอาการปวดแล้วนะครับอาจจะมีปัญหาข้อที่สองก็คือว่าถ้าสมมุติว่าคนไข้ที่มีปัญหากระดูกทรุดมากอยู่แล้วนะครับยิ่งถ้าเราเหวี่ยงแขนตามที่ดูในภาพนะที่เขาเหวี่ยงขึ้นลงขึ้นลงอย่างเร็วเลยนะฮะมีความเสี่ยงเหมือนกันที่ทำให้กระดูกคอมันเคลื่อนหรือทรุดมากขึ้นในกรณีสุดท้ายเนี่ยอาจจะถึงขั้นทำให้มีปัญหาเพิ่มเติมด้วยซ้ำเพราะว่ากรณีของคนไข้มีอาการของเส้นเลือดสมองอุดตันตรงบริเวณคอด้านหลังอยู่แล้วนะครับถ้าเรามีการเหวี่ยงขยับเคลื่อนไหวรุนแรงมากเกินไปมีโอกาสที่อาจจะมีการอุดตันของเส้นเลือดเพิ่มเติมหรือว่าเส้นเลือดฉีกขาดเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำในกลุ่มที่มีความเสี่ยงอยู่แล้ว
มีท่าอื่นที่ช่วยเรื่องสมองเลือดไม่พอเวียนหัวปวดหัวไหมครับ
ในกรณีของอาการเวียนหัวที่เกิดจากโรคสมองโดยตรงนะครับการกายบริหารเนี่ยไม่สามารถช่วยในการป้องกันลดหรือว่ารักษากลุ่มโรคเวียนหัวที่เกิดจากโรคสมองหรือว่าโรคเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอใดๆได้เลยนะครับในกรณีของอาการเวียนหัวที่เกิดจากโรคทางประสาทหูนะครับเช่นมีหินปูนเคลื่อนผิดปกติในประสาทหูเนี่ย การกายบริหารบางท่าเนี่ยอาจจะทำให้อาการเวียนหัวดีขึ้นได้ หรืออาจจะทำให้หายได้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าแนะนำให้ทำการรักษาโดยผู้เชี่ยวชาญที่ทำกายบริหารวิธีนี้ถูก เนื่องจากหากทำไม่ถูกวิธีเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายต่อกระดูกคอ หรืออาจจะทำให้อาการเวียนหัวแย่ลงได้ถ้าทำไม่ถูกวิธี
แต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ไม่แนะนำให้แชร์ต่อครับ เพราะว่าโดยสรุปแล้วคือ หนึ่ง ไม่ได้ทำให้อาการเวียนหัวดีขึ้น สอง ไม่ได้ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองเพิ่มขึ้นนะครับ สาม ก็คือถ้าทำไม่ถูกวิธีเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นอันตรายมากกว่า
ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์